มันจะเอาอะไรเนี่ยมันจะเอาอะไรเนี่ยฮะอะไรนะ ดื้อดื้อมากเลยดื้อดื้อมากเลย ดื้อดื้อมากเลยมันจะร้องไห้ด้วยหัวเราะเนี่ย ร้องไห้หัวเราะ เนี่ย เออ เฮ้ย มองมอง ใคร แม่หนึ่งเหรอ แม่หนึ่งเหรอ เหรอ พ่อแม่นอนกันสบายนะ อ๋อ หนูเป็นไร หนูเป็นไร หนูจะตื่นใช่ไหมหนูไม่นอนใช่ไหม อ๋อ อ๋อ อ๋อหนูจะตื่นใช่ไหมจะให้หนูนอนอยู่ได้ <laughs> หนูโตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหม อ๋อ อ๋อ หนูจะตื่นจะให้หนูนอนโตเป็นหนุ่มแล้ว นี่นะหนูก็จะลุกแหละหนูจะไปวิ่งเอ้ย หนูจะให้ <laughs> หนูจะไปวิ่ง หนูจะไปวิ่งใช่ไหมเอาหนูนอนนอนได้ไง เนอะโตเป็นหนุ่ม นะ หนูนัดกับแฟนไว้ข้างหน้าใช่ไหมใช่ป่ะ ใช่ป่ะ มาที่เนี่ยมีแฟนแล้วยัง มียัง มียัง ฮะ มีแล้วยิ้มดิ เร็ว ยายไปขอให้ เอาไหม เอาไม่เอา เอาเปล่า โตขึ้นมีแฟนไหมเนี่ย มีไม่มี ฮะ เออ หนุ่มรูปหล่อเงี้ยแฟนเยอะ เยอะเปล่า อาย มึงจะเอาอะไรเนี่ย หึ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ตบแม่งเลย ฮะ ฮะ หน้านี้ไม่เอาหน้านี้ไม่เอายายไม่เอา หน้านี้ไม่เอา โตไปหนุ่มไม่ร้องทำไม โตขึ้นน่ะซนหน้าดูเลยนี่เนี่ยเนี่ยอีไวเนี่ย ขาแขนน่ะมือก็เรียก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 ก็ อืมอืม ไหวนะเนี่ย ฉลาด ฉลาด ฉลาดเหมือนพี่ป่ะ พีเตอร์อีเจเจ ยังไม่ตื่น เจเจ เจเจมันฉลาด ตีให้เลย ดื้อนะโตขึ้นยายตีนะ รู้ไหม รู้ไม่รู้ ฮะ ไปนอน ฮะ ฮะ คือยิ้มเนี่ย มึงจะเอาไงกันแน่ เออ จะร้องไห้หัวเราะวะเนี่ย มันอะไรหลายอารมณ์ไอ้ไม้ไอ้ไม้หนึ่งเนี่ยหลายอารมณ์ตีแม่งเลย เรือกลไฟจะหมดแรงละ เออวะ โอ้ย กุ้งกุ้งเก่งกุ้งเก่งกุ้งเก่ง รู้นะถ่ายอ่ะจ้องอยู่น่ะ วะ หืมหืมหืม ก็ตีแม่งเลย